สวัสดีจ้า มื้อนี้เปิ้นก็อยู่สวนผักคุณยายเลยจ้า อ่า นี่จ้ะ
มีคนอยู่อยู่
อ่ะหนูก็เรียกสิคะ
ไม่ใช่ยาย
ใครคะ ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ ยายคงไปไหนจ้า
อันนี้เป็นแปลงผักหอมจ้า แปลงผักหอม น้องจัดกำลังแล่นมาแล้วจ้ะ อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังเกาะผักกาดดอกบ่จ้า สวยมาก ดูสิ
สวัสดีจ้าวันนี้น้องจันมินกับมาตะลุยสวนผักผักบ้านยายพงนะจ้า
ผักอีหยังเอ้ารู้จักบ่คันว่าตะลุยนี่
ผักผักบะลูจ้า
ผักบ่รู้จ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เอ่อ ถั่วเด้อจ้ะ ถั่วฝักยาว อันนี้ก็คือถั่วฝักยาวค่ะ ไปเบิ่งหน่วยแหน่เด้อ อย่าด่าเด้อ จ้ะ อ๋อ อันนี้ อันนี้ขึ้นอันเทิงอันนี้แล้ว
อันนี้ถั่วฝักยาวใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นพุ่มอยู่จ้า อะไรนะ
อันนี้ถั่วฝักยาวเหรอ
เพิ่นว่าจั่งใด ยายบ่อยู่บ่ ยายพงบ่อยู่บ่
อยู่ค่ะ
ยายอยู่ไหนล่ะ
อยู่ในบ้าน
อยู่ในนั้นเหรอ
ใช่
ยาย ยายว่าจั่งใด
ไม่รู้ไม่มีคนออกตอบมาตอบแทนยาย
เอา นี่นะจ้ะ กอใหญ่งามงาม เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง คือสวยมากอะ คือปีกายนี่ เปิ้นกับน้องจัดก็ปลูกต้นหอมนะจ้า คืออาจหลายคนอาจจะเคยเห็นคลิปแล้วจ้ะ เพราะว่าเคยเอาลงช่องของแม่ไปแล้วจ้า ปีนี้มื้ออื่นจัดจั่งสิปลูก มื้ออื่นเป็นวันเสาร์ มื้ออื่นจึงสิพาน้องจัดปลูก ปลูกผักกาดแก้ว แล้วก็ต้นหอม ผักชีหอม แล้วก็ผักบุ้งจ้า อันที่ปลูกง่ายๆขายง่ายๆ น้องจัดสิปลูกได้บ่เนี่ย
ปลูกได้จ้า
นั่น อันข้างหลังนั่นต้นหอม นั่น คุณยายมาแล้ว
มีดอกว่าอะไรอันมันจะมาหมู่บ้านนี่ก็เก็บคักแท้
คุณยายมาแล้วค่ะ เอายอดก็ได้ดอกยาย บ่ได้ปลูกผักอันอิหยังก็ผักเขียวปีบ่ยาย
เจียวปีจังมาเขามันเขาไปบ่ทันได้ไปตลาดให้เจียวผักอันนี้เตะ
จ้า
เก็บบ่หน่อยดิเมื่อวานนี่
อันที่เห็นเขาไปขายเมื่อวานนี่บ่
เมื่อวานนี่ต้องเขาไปขายเมื่อวานนี่บ่ได้เขาไป
แม่นบ่ ติ เอาเมื่อวานนี่เก็บเพิ่นมาซื้ออยู่สวนติคั่น
เออ มันมาซื้ออยู่พี่เมื่อวานนี่เพิ่นแตกออกมา
มันก็งามเนาะ นะ แต่สะออน
มันปงบ่ทัน <laughs> มันออกดอกบ่ทันผล มึงมาว่านอีกอีเดียวนี่ ว่านไหนมันอีกอยู่
ซุปียายมีฮอดผักชีหอมดีเนาะ
จังว่าเขาบ่ได้มาให้ เขาไปตลาดแล้ว เพราะว่าบ่มีพะนะเอาคือสิบ่มีแต่ย้ายไปเมื่อนั้นก็บ่มีดิ
บ่นะ
อยู่ตลาดหัวนาคำแหม อยู่ตลาด
เพิ่นก็ไปเบิ่งวิธีเด็ดนั่นน่ะอ้วน
อันอยู่ตลาดนี่อันคอมมัน
อยู่เชียงยืนนั่นเด้ยาย
ฮะ
อยู่ตลาดเชียงยืนเด้มันหลาย
มันบ่มีผู้ไปให้นี่แหละอีฉันมันก็ แล่นหน้าแล่นหลัง
อันนี้เขาเอิ้นผักกาดดอกติยายผักกาดอิหยังนี่ที่เราเด็ดอยู่นี่
อากาศอันกระจ้อนตัวนี้
ผักกาดกระจ้อนบ่แม่น
กวางตุ้งบ่แม่นกระจ้อนกระจ้อนลำน้อยๆ
กวางตุ้ง อ๋อกวางตุ้ง
นี่กวางตุ้งนี่ มันออกมาหลายหลายเมื่อวานนี่ เป็นตะคู่กันบ่พะนะเพิ่นว่า
เออจนว่าได้ถามว่าเป็นตะครูกันบ่ว่าติ
เป็นตะคู่กันบ่พะนะ เมื่อวานนี่
สวนก็บ่ได้ใหญ่นะจ้าอันข้างในเป็นเถียงนาคุณยายแต่ว่าก็ คุณยายเลาปลูกจั่งซี้ทุกปีเลย ปีกายพวกเพิ่นก็ปลูกแต่ปีนี้เพิ่งสิเริ่มแต่ว่ายายเพิ่นจนว่าได้ขายแล้วจ้ะ สวยมาก เบิ่งยอดนี้โอ้ยตาสะออนแรง ยายบ่ปลูกบักพริกบักหยังบ่ ฮะ
เดี๋ยวนี้มันสูบน้ำอยู่เดี๋ยวนี้
ฮะ
เดี๋ยวนี้มันสูบน้ำถึงใส่ ร่องผัก สูบน้ำอยู่ทั้งทั้งหนองมัน
จ้า
ต้องเราไปถมท่อซอยเขาอยู่
เอาอั่นผักอยู่ทางหลังก็มีอีกติยาย ผักอยู่พู้นก็มีอีกบ่ อันที่ว่าสูบน้ำใส่นี่
หม้องสูบน้ำมันเป็นหนองบ่ทันได้สูบยังทางนั้น
อ๋อ นึกว่าปลูกฮอดพู้นอีก
บ่
วิธีการเด็ดผักน้องจัสมินก็เด็ดบ่เป็นเด้อจ้า
สูบแต่ทางนี้ ทางนั้นมันนะมันหนอง เมื่อวานนี่ดอกหลายแล้วเมื่อวานนี่มันหลายแล้ว ว่าสิให้ดอกยาวๆก็บ่ยาวจักเที่ยเพราะว่าเพิ่นก็มาบ่เซาดอก
<laughs> บ่ได้ยาวดอกยาย คนออกมาซื้อตลอด